บอกตรงรักจุงเบ อยากอวดทุก
นี่จะบอกว่าแมนเลี้ยงต้อยเกลก็ว่าไม่ผิด
เอาตายแล้ว
เลี้ยงต้อย
อ่าก็เลี้ยงต้อยนะคือจีบน้องเลยน้องเขาอายุสิบหกอะคิดดู
ผมจะแพ้คอซองครับ ผมเห็นแล้วผมก็จะแบบว่าใจสั่นนะครับ
แล้วตอนนั้นพี่แมนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนแรกที่เห็นนะสเปคก่อน ขาว สวย หมวย ใส่เหล็กดัด
วิธีจีบของแมนนี่คือลุกหนักมากๆเลยทั้งอาสาติวเลขให้ใช่ไหมอันนี้หนึ่งละอันที่สองคือไปซื้อบ้านอยู่บ้านตรงข้ามเกลเลย
ตอนแรกเราเล่นละครด้วยกัน เล่นเป็นน้าหลานกันด้วยนะ เขาก็เป็นคนติวเลขให้หนู แล้วเขาก็เริ่มเออเริ่มเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เริ่มจีบเราแหละ
เออ
อ่าจีบไปจีบมาผ่านไปประมาณห้าหกเดือน อยู่ๆมาเรียกเราที่รัก
ผมก็ทำเนียนๆอ่ะจะหลับจะหลับแล้วตอนนั้นก็ดึกแล้วล่ะก็ติวหนังสืออะไรกันเสร็จแล้วโทรคุยกัน ก็บอกว่าเออคืนนี้ฝันดีนะ ที่รัก หลุดหลุดลองหยอดไปก่อนดอกหนึ่งนะครับผมว่าที่รัก
แล้วน้องตอบว่า
พี่เออพี่แมนคะเราเออเราเราเป็นแฟนกันตอนไหนอะคะพี่แมนยังไม่ได้ขออยู่เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวงานทำการขอเลยนะ
ทำการขอ
ขอเป็นเรื่องเป็นราวว่าวันไหนคือวันเริ่มต้นของการคบกัน
ก็หาวันที่ใกล้ที่สุด เทศกาลที่ใกล้ที่สุดคือวันชาติสหรัฐ
ก็สี่กรกฎาคมจะได้จำได้ด้วย
ผ่านไปประมาณสักสองปีมาซื้อบ้านฝั่งตรงข้ามหนูก็แบบพี่แมนไม่ต้องฝั่งตรงข้ามก็ได้เอาแค่ฝั่งเอาฝั่งตรงข้ามถนนก็พอตรงข้ามกันมันดูใกล้กันเกินไปอะ
เจอกันทุกวันน่ะ
คือบ้านอยู่ไกลกันตอนแรกคือผมอยู่ลาดพร้าวประมาณลาดพร้าวสี่แปดแล้วเขาอยู่บางใหญ่ผมต้องเจอทุกวันอ่ะไม่เจอนอนไม่หลับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องแบบมาเจอให้ได้
เรื่องเข้าหาผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง อันนี้ก็โคตรถนัดเลยนะคะ เอาชนะใจคุณพ่อคุณแม่ของน้องเกล อันนี้บอกวิธีหน่อยค่ะเผื่อคุณผู้ชายทางบ้านเขาจะเออเอา
เอาไปใช้
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะคบนะครับแฟนหรือแบบผู้หญิงที่เรารักเนี่ยครับต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาไว้ใจที่สุดก่อนไม่ได้ว่าเป็นแค่แฟนอย่างเดียวที่ต้องมานั่งแบบกระหนุ่งกระหนิงจูงมือแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นได้ทั้งคนที่คอยดูแลปกป้องนะครับเอาใจใส่คนเป็นเหมือนประหนึ่งพ่อก็ได้ในบางโอกาสเช่นเดี๋ยวผมไปรับน้องเกลเองนะครับวันนี้คุณแม่ไม่ต้องเหนื่อยเลยครับเดี๋ยวคุณแม่ไปดูแลน้องสาวน้องเกลแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเกลให้นะครับแล้วก็ตรงต่อเวลา
โทรรายงานตลอด
ผมมาส่งน้องเกลถึงหน้าบ้านแล้วนะครับคุณแม่ครับคุณแม่สบายใจได้นะครับไม่มีปัญหา
อ๋อก็คือดูแลดีมากดูแลตรงเวลา
ถ้าเราทำให้ไว้ใจแล้วจริงใจพ่อแม่ใครๆเขาก็
ไว้ใจ
เออก็ไว้ใจ
ผู้หญิงทุกคนนะคะเวลามีแฟนก็อยากได้ผู้ชายที่อบอุ่นโรแมนติกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะต้องถามเกลว่าพี่แมนเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า
พี่แมนเป็นคนโรแมนติกมากอย่างหนูเป็นคนอ่านหนังสือวันนั้นหนูอ่านหนังสือแล้วก็แบบแค่บ่นพี่แมนอยากกิน Slurpee จังเลยตอนนั้นเขายังอยู่ลาดพร้าวนะคะแล้วจำได้ว่าประมาณสี่ทุ่มครึ่งฝนตกแล้วเขาก็แบบ ขับมาแล้วก็แขวน Slurpee พร้อมดอกไม้เจ็ดดอกอยู่หน้าบ้านก็โทรไปหาเขาพี่เออพี่แมน Slurpee อะเกลเข้าใจอีดอกไม้เจ็ดดอกนี่คืออะไร พี่แมนตอบว่าอะไรคะ
ก็รักเธอเจ็ดวันไง
แล้วให้ของก็ต้องมีนี่ไม่ให้ธรรมดา มีเกมซ่อนหาด้วยนะจ๊ะ
พี่แมนค่ะเขามีกระดาษเขียนไว้แปะอะเกลเออส่องกระจกไปไหมส่องกระจกเหรออ่ะบนรถเปิดออกมาปุ๊บเอ๊ะเจอกระดาษหยิบกระดาษออกมาปุ๊บอ่ะไปอยู่ตรงนี้เอ๊ะเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจอของอยู่ท้ายรถอะไรอย่างงี้
รักกันมาตลอดห้าปีแต่มีอยู่วันหนึ่งเกือบรักขมขึ้นมาค่ะเกลมีกิ๊กกล้าบอกด้วย
กล้าบอก
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นเพราะว่าพี่แมนเขาทำงานเยอะแล้วช่วงนั้นข่าวเขาก็เยอะเราก็เหมือนเราน้อยใจ มันไม่ไหวสำหรับเด็กคนนึงจะมารับเรื่องอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีกิ๊กซะเลย
ก็ไปง้อเขาก็คือขับรถด้วยความเร็วสูงจากอมตะนครมาที่มอกรุงเทพรังสิตใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาทีเท่านั้น วุ่นมาเร็วแบบถึงที่แล้วก็ วันนั้นเป็นงานเลี้ยงน้องรับน้อง
รับน้อง
นะครับแล้วก็กิ๊กเขาก็อยู่ในเหตุในงานนั้นด้วยแล้วก็ไปคุกเข่าตรงนั้นเลยบอกเกลแม่ขอโทษเอาดอกไม้ไปให้ช่อย
นี่คือปฏิบัติการในการทวงแฟนคืน
ใช่ก็คือไปง้อไงไม่ไม่สำเร็จอยู่หลายเดือนนะครับก็พยายามเอาใจทุกอย่างดูแลเขา
เมื่อง้อเกลไม่สำเร็จนี่เลยฝ่ายชายก็มีเขาเรียกสุภาษิตอันนี้นะหนามยอกต้องเอาหนามบ่งด้วยการมีกิ๊กบ้าง
โอเคจบก็จบแล้วเขาก็ขึ้นบีบีอ่ะเป็นรูปผู้ชายคนนั้นเราก็แบบ
บอกเลยดีว่าขึ้นวันไหนขึ้นวันเกิดพี่แมน
ใช่วันเกิดผมด้วยโหยิ่งแบบสองดอกหนักมากตอนนั้นก็ห้อยขุนแผนเลยครับผมที่คอนะครับมาเต็มเลยครับผม
เพียบเลย
ใช่ครับ
เต็มเลยค่ะ
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่
เริ่ม
ก็คิดว่าคนนี้ น่าจะแบบเป็นคนที่ผมชอบแล้วล่ะปกติแล้วเนี่ย Facebook ผมเองเนี่ยผมจะเป็นค่อนข้างจะ private มากผมก็เลยเปิดเป็น public แล้วบอกว่า Facebook นี้สีชมพูขึ้นเลยเพราะผมรู้ว่าเขาต้องแอบมาดูผมแล้วต้องตกหลุมผมแน่
ๆอ่ะแล้วแกรู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็เทกิ๊กแล้วไม่ง้อเขา
นาน
ไม่ง้อเขาเดือนกว่า
วิธีการเอาคืนของพี่แมนเนี่ยทำเอาเกลเจ็บไปถึงกระดองใจเลย
เจ็บสุดอ่ะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไร
เหตุการณ์นั้นก็คือไปกินข้าวกันเสร็จปึ้งเขาก็เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแมนมานะเขาก็ขับรถเนี่ยบึ่งไปหานู่น
หากิ๊ก
หาอีกคนนึง
แล้วเรารู้ไหมว่าเขาไปหาอีกคน
รู้
ที่ผมขับไปเนี่ยนะครับผมขับไปเพื่อไปเคลียร์กับเขาว่าแบบเฮ้ยเราขอเป็นพี่น้องเป็นอะไรกัน
แต่เขานั่งรอจนถึงตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืน
ก็มันไกลนะที่ไปหาเขา
เขาไปหนูนั่งสิบเอ็ดโมงอยู่สามทุ่มเดินห้างรอ
เขาก็เลยคิดว่าไม่ง้อพี่แมนละจบแล้ววันสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเข้าวันใหม่พรุ่งนี้เนี่ยเขาขอมีชีวิตของเขาละ แต่เรารู้แล้วไงว่าวันนี้วันสุดท้ายของเราเหมือนกันเราก็ บึ่งไปหาเขาวันนั้นเขาไปกับเพื่อนไปเหมือนแบบไประบายอารมณ์เครียด
ไปเต้นไปเต้น
ไปเต้นเต็มที่เลย
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บนะครับภาพเหตุการณ์คือผมก็
บึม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 
เดินไปโอบกอดด้านหลังเขาแล้วก็บอกว่าเรากลับมาเหมือนเดิมนะเราจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว
ทางนี้พร้อมอยู่แล้วทางนี้พร้อมอยู่แล้ว
ร้องไห้
กำลังแตกเลย
ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ไม่ทะเลาะเรื่องมือที่สามอีกเลย
บทเรียนของเกลคืออะไรในเรื่องแบบประชดประชัน
บทเรียนของหนูหนูรู้สึกว่าทิฐิ
เยอะไป
เยอะไปค่ะ คือความรักเราไม่รู้หรอกว่าคนนี้ใช่สำหรับเราหรือเปล่า คือถ้าสมมติเขาใช่แล้วอะแล้วเรายังมีทิฐิอะวันข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่ใช่แบบเขาอีกก็ได้
หนูว่าเป็นบทเรียนให้เขาโตขึ้นนะเนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเนาะอ่ะกลับมาที่นิสัยน่ารักน่ารักของน้องเกลบ้างเขาบอกผู้ชายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฟนทุกคนเลยไม่ชอบผู้หญิงขี้บ่นใช่ไหมแต่ว่าแมนเนี่ยจะชอบแย่ชอบนู่นชอบนี่ให้เกลบ่น
ครับ
จิตปะคะเนี่ย
เฮ้ยไม่นะ
ทำไม
ก็คือจริงๆแล้วแล้วก็เหมือนกับเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยครับเจอจนรู้สึกว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันแล้วถ้าเกิดมีเรื่องไหนที่มันแบบว่าเออไม่ถูกใจเขาก็จะบ่นเรานะครับหรือมันเป็นเรื่องที่เหมือนคอยเตือนกันมากกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าวันนี้ไม่มีเขามาบ่นเรานั่นก็หมายความว่าเขาไม่รักเราแล้วหรือไม่ห่วงเราแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้เขาบ่นทุกวันให้ได้
ผู้ชายควรจะคิดอย่างนี้เยอะๆนะ
ทำไม
ใช่ไหมแกเวลาผู้หญิงบ่นเนาะ ห่วงผู้หญิงรัก
ค่ะลูกสาวลูกสาวคิดถึง
เอ้ยผสมลงกันได้ดี
อะไร
สองคนนี้
อ่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาคุยกันเรื่องแต่งงานแต่งงานบ้างจะจัดขึ้นกันกลางปีหน้านะคะแมนเนี่ยเขาจะถนัดในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเขาก็จะมาผูกดวงให้ความรักราบรื่นอะไรเงี้ยน่าสนใจมากค่ะ
พลาดค่ะ
บอกตรงรักจุงเบ อยากอวดทุก
นี่จะบอกว่าแมนเลี้ยงต้อยเกลก็ว่าไม่ผิด
เอาตายแล้ว
เลี้ยงต้อย
อ่าก็เลี้ยงต้อยนะคือจีบน้องเลยน้องเขาอายุสิบหกอะคิดดู
ทำไม
ผมจะแพ้คอซองครับผมเห็นแล้วผมก็จะแบบว่าใจสั่นนะครับ
แล้วตอนนั้นพี่แมนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นประมาณยี่สิบห้านะครับตอนแรกที่เห็นนะสเปคก่อนขาวสวยหมวยใส่เหล็กดัด
วิธีจีบของแมนนี่คือลุกหนักมากเลยทั้งอาสาติวเลขให้ใช่ไหมอันนี้หนึ่งละอันที่สองคือไปซื้อบ้านอยู่บ้านตรงข้ามเกลเลย
ตอนแรกเราเล่นละครด้วยกัน เล่นเป็นน้าหลานกันด้วยนะ เขาก็เป็นคนติวเลขให้หนู แล้วเขาก็เริ่มเออเริ่มเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เริ่มจีบเราแหละ อ่าจีบไปจีบมาผ่านไปประมาณห้าหกเดือน อยู่ๆมาเรียกเราที่รัก
ผมก็ทำเนียนๆอ่ะจะหลับจะหลับแล้วตอนนั้นก็ดึกแล้วล่ะก็ติวหนังสืออะไรกันเสร็จแล้วโทรคุยกันก็บอกว่าเออคืนนี้ฝันดีนะที่รัก หลุดหลุดลองหยอดไปก่อนดอกนึงนะครับผมว่าที่รัก
น้องตอบว่า
พี่เออพี่แมนคะเราเออเราเราเป็นแฟนกันตอนไหนอะคะพี่แมนยังไม่ได้ขออยู่เลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวแมนทำการขอเลยนะ
ทำการขอ
ขอเป็นเรื่องเป็นราวว่าวันไหนคือวันเริ่มต้นของการคบกัน
ก็หาวันที่ใกล้ที่สุดเทศกาลที่ใกล้ที่สุดคือวันชาติสหรัฐ
ก็สี่กรกฎาคมจะได้จำได้ด้วย
ผ่านไปประมาณสักสองปีมาซื้อบ้านฝั่งตรงข้าม ก็แบบพี่แมนไม่ต้องฝั่งตรงข้ามก็ได้เอาแค่ฝั่งเอาฝั่งตรงข้ามถนนก็พอตรงข้ามกันมันดูใกล้กันเกินไปอ่ะ
เจอกันทุกวันน่ะ
คือบ้านอยู่ไกลกันตอนแรกคือผมอยู่ลาดพร้าวประมาณลาดพร้าวสี่แปดแล้วเขาอยู่บางใหญ่ผมต้อง เจอทุกวันอ่ะไม่เจอนอนไม่หลับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องแบบมาเจอให้ได้
เรื่องเข้าหาผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง อันนี้เขาโคตรถนัดเลยนะคะ เอาชนะใจคุณพ่อคุณแม่ของน้องเกล อันนี้บอกวิธีหน่อยค่ะเผื่อคุณผู้ชายทางบ้านเขาจะเออเอา
เอาไปใช้
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะคบนะครับแฟนหรือแบบผู้หญิงที่เรารักเนี่ยครับต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาไว้ใจที่สุดก่อน ไม่ได้ว่าเป็นแค่แฟนอย่างเดียว ที่ต้องมานั่งแบบกระหนุ่งกระหนิงจูงมือแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นได้ทั้งคนที่คอยดูแลปกป้องนะครับเอาใจใส่คนเป็นเหมือนประหนึ่งพ่อก็ได้ในบางโอกาส เช่นเดี๋ยวผมไปรับน้องเกลเองนะครับวันนี้คุณแม่ไม่ต้องเหนื่อยเลยครับเดี๋ยวคุณแม่ไปดูแลน้องสาวน้องเกลแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลเกลให้นะครับแล้วก็ตรงต่อเวลา
โทรรายงานตลอด
ผมมาส่งน้องเกลถึงหน้าบ้านแล้วนะครับคุณแม่ครับคุณแม่สบายใจได้นะครับไม่มีปัญหา
อ๋อก็คือดูแลดีมากดูแลตรงเวลา
ถ้าเราทำให้ไว้ใจแล้วจริงใจพ่อแม่ใครๆเขาก็
ไว้ใจ
เออก็ไว้ใจ
ผู้หญิงทุกคนนะคะเวลามีแฟนก็อยากได้ผู้ชายที่อบอุ่นโรแมนติกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะต้องถามเกลว่าพี่แมนเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า
พี่แมนเป็นคนโรแมนติกมากอย่างหนูเป็นคนอ่านหนังสือวันนั้นหนูอ่านหนังสือ แล้วก็แบบแค่บ่นพี่แมนอยากกิน Slurpee จังเลย ตอนนั้นเขายังอยู่ลาดพร้าวนะคะแล้วจำได้ว่าประมาณสี่ทุ่มครึ่งฝนตก แล้วเขาก็แบบ ขับมาแล้วก็แขวน Slurpee พร้อมดอกไม้เจ็ดดอกอยู่หน้าบ้านก็โทรไปหาเขาพี่เออพี่แมน Slurpee อะเกลเข้าใจอีดอกไม้เจ็ดดอกนี่คืออะไร พี่แมนตอบว่าอะไรคะ
ก็รักเธอเจ็ดวันไง
แล้วให้ของก็ต้องมีนี่ไม่ให้ธรรมดามีเกมซ่อนหาด้วยนะจ๊ะ
พี่แมนค่ะเขามีกระดาษเขียนไว้แปะอะเกลเออส่องกระจกไปไหมส่องกระจกเหรออ่ะบนรถเปิดออกมาปุ๊บเอ๊ะเจอกระดาษหยิบกระดาษออกมาปุ๊บอ่ะไปอยู่ตรงนี้เออเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจอของอยู่ท้ายรถอะไรอย่างงี้
รักกันมาตลอดห้าปีแต่มีอยู่วันหนึ่งเกือบรักขมขึ้นมาค่ะเกลเมื่อกี้กล้าบอกด้วย
กล้าบอก
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นเพราะว่าพี่แมนเขาทำงานเยอะแล้วช่วงนั้นข่าวเขาก็เยอะเราก็เหมือนเราน้อยใจ มันไม่ไหวสำหรับเด็กคนนึงจะมารับเรื่องอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีกิ๊กซะเลย
ก็ไปง้อเขาก็คือขับรถด้วยความเร็วสูงจากอมตะนครมาที่มอกรุงเทพรังสิตใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาทีเท่านั้นวุ่นมาเร็วแบบถึงที่แล้วก็ วันนั้นเป็นงานเลี้ยงน้องรับน้องพอดีนะครับแล้วก็กิ๊กเขาก็อยู่ในเหตุในงานนั้นด้วยแล้วก็ไปคุกเข่าตรงนั้นเลยบอกเกลแม่ขอโทษเอาดอกไม้ไปให้ช่อ
นี่คือปฏิบัติการในการทวงแฟนคืน
ใช่ก็คือไปง้อไงไม่ไม่สำเร็จอยู่หลายเดือนนะครับก็พยายามเอาใจทุกอย่างดูแลเขา
เมื่อง้อเกลไม่สำเร็จนี่เลยฝ่ายชายก็มีเขาเรียกสุภาษิตอันนี้นะหนามยอกต้องเอาหนามบ่งด้วยการมีกิ๊กบ้าง
โอเคจบก็จบแล้วเขาก็ขึ้นบีบีอ่ะเป็นรูปผู้ชายคนนั้น เราก็แบบ
บอกด้วยดีว่าขึ้นวันไหนขึ้นวันเกิดพี่แมน
ใช่วันเกิดผมด้วยโหยิ่งแบบสองดอกหนักมากตอนนั้นก็ห้อยขุนแผนเลยครับผมที่คอนะครับมาเต็มเลยครับผม
เพียบเลย
ใช่ครับ
เต็มเลยค่ะ
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่
เริ่ม
ก็คิดว่าคนนี้ น่าจะแบบเป็นคนที่ผมชอบแล้วล่ะปกติแล้วเนี่ย Facebook ผมเองเนี่ยผมจะเป็นค่อนข้างจะ private มากผมก็เลยเปิดเป็น public แล้วบอกว่า Facebook นี้สีชมพูขึ้นเลยเพราะผมรู้ว่าเขาต้องแอบมาดูผมแล้วต้องตกหลุมผมแน่
ๆอ่ะแล้วแกรู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็เทกิ๊กแล้วไม่ง้อเขา
อ้าว
ไม่ง้อเขาเดือนกว่า
วิธีการเอาคืนของพี่แมนเนี่ยทำเอาเกลเจ็บไปถึงกระดองใจเลย
เจ็บสุดอ่ะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไร
เหตุการณ์นั้นก็คือไปกินข้าวกันเสร็จปึ้งเขาก็เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแมนมานะเขาก็ขับรถเนี่ยบึ่งไปหานู่น
หากิ๊ก
หาอีกคนนึง
แล้วเรารู้ไหมว่าเขาไปหาอีกคน
รู้
ที่ผมขับไปเนี่ยนะครับผมขับไปเพื่อไปเคลียร์กับเขาว่าแบบเฮ้ยเราขอเป็นพี่น้องเป็นอะไรกัน
แต่เขานั่งรอจนถึงตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืน
ก็มันไกลนะที่ไปหาเขาเนี่ย
เขาไปหนูนั่งสิบเอ็ดโมงอยู่สามทุ่มเดินห้างรอ
เขาก็เลยคิดว่าไม่ง้อพี่แมนละจบ